ครับผม สวัสดีตอนดึกๆครับผมกับอีสานบ้านนอกครับผม เห็นไฟเพิ่นประดับไว้งามกันสิเลย มาถ่ายให้ พี่น้องเบิ่งนะครับ <laughs> อดถ่ายบ่ได้ครับ เห็นมัน สีสันดู งามครับ เบิ่งไปเรื่อยครับ เพราะว่าเพิ่นประดับไฟไว้ให้คริสต์มาสครับ ก็คือมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ครับ คริสต์มาส24 25ครับคริสต์มาส เมืองพัทยาครับ ก็เลยเห็นมันงามก็เลย <laughs> สะดุดตาก็เลยอยากให้พี่น้องเห็นนำครับ ว่าไฟแสงสียามมื้อคืนมันก็สิงามปานนี้ส่ำนี้ครับ นี่ครับ ตอนแรกก็สิมีไฟ เป็นหยาดไอ้นี่อยู่ครับ บัดนี้ ใส่เพิ่น ปิดครับ ก็สิเป็น ระดับนี้ครับ อันนี้ก็สิ เป็น ไฟประดับไว้คริสต์มาสครับ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ครับ เห็นมันงามครับก็อยากให้พี่น้อง ได้เบิ่งนำกัน ว่ามันสิ สวยงามครับ นี่ครับ สีงามปึงประมาณนี้ครับ ไฟเพิ่นตกแต่งไว้ครับคริสต์มาสนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ กับไฟประดับคริสต์มาสสวยๆ งามๆ ครับผม กับอีสานบ้านนอกครับผม <laughs> ถ่ายแต่อยู่ในเมืองครับ มื้อนี้ <laughs> ครับ ไฟงามๆ ครับ เห็นไฟแล้วก็อยากให้เบิ่งเหมือนกันครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผม กับอีสานบ้านนอกครับผม สวัสดีครับ ให้เบิ่งงามๆ นำกันครับ